รถถังหลัก Type 69II ถือเป็นพัฒนาการที่สำคัญของขีดความสามารถด้านยานเกราะของจีนในช่วงปลายสงครามเย็น พัฒนาโดยบริษัท NORINCO ในช่วงทศวรรษ 1970 ถึง 1980 Type 69II เกิดจากความต้องการของจีนที่จะทดแทนรถถังรุ่นเก่า Type 59 ซึ่งเป็นการลอกแบบจากรถถัง T-5CA ของโซเวียตโดยตรงหลังจากความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหภาพโซเวียตแย่ลงในช่วงทศวรรษ 1960 จีนต้องหันมาพึ่งพาการพัฒนายุทโธปกรณ์ด้วยตนเอง ความขัดแย้งทางการเมืองในครั้งนั้นประกอบกับความต้องการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีทำให้วิศวกรจีนเริ่มโครงการพัฒนาใหม่ด้วยตนเอง ซึ่งผลลัพธ์ก็คือรถถังตระกูล Type 69 Type 69II ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดภายนอกเท่านั้น แต่มันเป็นความพยายามเชิงลึกในการปรับปรุงกองยานเกราะของจีน ทั้งในด้านอำนาจการยิงความคล่องตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์และความอยู่รอดแม้ว่าจะยังคงรูปลักษณ์ที่ใกล้เคียงกับตระกูล T-54 แต่ก็มีการปรับปรุงที่โดดเด่นหอลายจุด รถถังรุ่นนี้กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนตลอดช่วงทศวรรษ 1980 และยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศในตะวันออกกลาง เอเชียใต้และแอฟริกาอย่างกว้างขวาง ในด้านอาวุธหลัก Type 69II ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเกลียวซึ่งพัฒนามาจากปืน D10T ของโซเวียตสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภทได้ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนระเบิดแรงสูง เจาะเกราะหรือกระสุนต่อต้านเกราะแบบฮีทการบรรจุกระสุนทำโดยพลประจำรถไม่มีระบบบรรจุอัตโนมัติ จึงขึ้นอยู่กับความชำนาญของพลโหลดในการยิงซ้ำอย่างรวดเร็ว เสริมด้วยปืนกลต่อสู้อากาศขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ติดบนป้อมปืนผู้บังคับรถใช้สำหรับโจมตีเครื่องบินระดับต่ำหรือเป้าหมายเบา และมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร สำหรับการยิงในระยะประชิด จุดที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือระบบควบคุมการยิง ซึ่งแม้ว่าจะยังห่างชั้นจากมาตรฐานของชาติตะวันตก แต่ก็มีการติดตั้งเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงนัดแรกอย่างมาก และยังมีระบบการมองเห็นตอนกลางคืนด้วยอินฟราเรดหรือแบบอินฟราเรดเชิงรุก ทำให้สามารถต่อสู้ในเวลากลางคืนได้ แม้ว่าความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพของระบบเหล่านี้จะยังด้อยกว่ารถถังยุคเดียวกันของโซเวียตและนาโต เกราะของ Type 69II ใช้เหล็กกล้าเป็นหลักโดยมีความหนาของเกราะด้านหน้าป้อมปืนราว 203 มิลลิเมตร ซึ่งเพียงพอในการป้องกันกระสุนขนาดกลางถึงเล็ก แต่ยังคงเปราะบางต่อจรวดต่อต้านรถถังสมัยใหม่หรือกระสุนปืนใหญ่เจาะเกราะขั้นสูง โดยเฉพาะด้านข้างและด้านหลังของตัวรถที่มีเกราะบางกว่า ไม่มีการใช้เกราะผสมหรือเกราะระเบิด ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ในยุคเดียวกัน อย่างไรก็ตามมีบางประเทศที่ผู้ใช้งานได้นำ Type 69II ไปติดตั้งเกราะเอราเพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกัน ในด้านการเคลื่อนที่รถถังรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ 12 สูบให้กำลังประมาณ 580 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีระยะปฏิบัติการประมาณ 500 กิโลเมตรเมื่อใช้งานถังเชื้อเพลิงเสริม ระบบการสะเทือนแบบบาร์รับแรงบิดทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ทุรกันดารได้ระดับหนึ่ง แม้จะยังไม่เทียบเท่ากับรถถังยุโรปตะวันตกอย่าง Leopard 1 หรือ M60 รถถังนี้ใช้พลประจำรถทั้งหมด 4 นายได้แก่ผู้บังคับรถพลปืนพลโหลดและพลขับการจัดวางภายในคล้ายรถถังโซเวียต มีพื้นที่จำกัดและการควบคุมที่ไม่เอื้อต่อความสะดวกของลูกเรือ รุ่น Type 69II มีระบบป้องกัน NBC สำหรับป้องกันอาวุธนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีพร้อมระบบระบายอากาศและดับเพลิงที่พัฒนาเพิ่มจาก Type 59 หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญคือความสำเร็จในการส่งออก รถถังรุ่นนี้เป็นหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จีนส่งออกมากที่สุด โดยมีผู้ใช้งานหลักอย่างอิรัก ปากีสถาน บังกลาเทศ อิหร่าน และเมียนมาตัวอย่างเช่นอิรักนำรถถังรุ่นนี้ไปใช้ในสงครามอิรักอิหร่าน และต่อมาในสงครามอ่าวเปอร์เซีย แม้ว่าจะประสบความสูญเสียอย่างหนักเนื่องจากอาวุธและเกราะที่ล้าสมัย แต่ก็ได้รับประสบการณ์ในสนามรบจริงอย่างมีคุณค่า หลายคันถูกทำลายถูกยึดหรือปรับปรุงเพิ่มเติมโดยประเทศผู้ใช้งาน ปากีสถานเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานรายใหญ่ โดยนำเข้ารถถังจำนวนหลายร้อยคันในช่วงปี 1980 เพื่อใช้เป็นกำลังหลักก่อนจะมีรถถังรุ่นใหม่อย่าง T-80UD และอัลคาลิดเข้าประจำการต่อมาปากีสถานได้ปรับปรุง Type 69II ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความต้องการในพื้นที่ เช่นการติดตั้งเกราะระเบิดระบบวิทยุสื่อสารใหม่และการปรับปรุงกล้องเล็งก่อนจะทยอยปลดประจำการลงในที่สุด ในประเทศจีนเองรถถัง Type 69II ถูกปลดประจำการลงในช่วงปลายทศวรรษ 1990 เพื่อเปิดทางให้กับรถถังรุ่นใหม่อย่าง Type 85 Type 88 และ Type 96 รวมถึง Type 99 ที่มีความทันสมัยยิ่งกว่าอย่างไรก็ตาม Type 69II ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีน เพราะเป็นรถถังที่พัฒนาโดยใช้ความสามารถภายในประเทศแทบทั้งหมด Type 69II ยังมีรุ่นดัดแปลงหลากหลายเช่นรุ่นบัญชาการรุ่นวางสะพานรุ่นกู้ซ่อมและรุ่นสำหรับสงครามในเมืองหรือเคลียร์ทุ่นระเบิด รุ่นที่น่าสนใจอีกคันคือ Type 653 ซึ่งเป็นยานพาหนะกู้ซ่อมที่ใช้โครงสร้างเดียวกัน ถูกใช้ในภารกิจลากจูงและซ่อมบำรุงยานเกราะในสนามรบ แม้จะไม่ได้เป็นเทคโนโลยีชั้นนำในยุคของมัน แต่ Type 69II ก็เป็นรถถังที่มีความทนทานดูแลรักษาง่ายใช้งานง่าย และสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับภารกิจต่างๆ ได้อย่างหลากหลายทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด หรือไม่มีทางเลือกในการซื้อยุทโธปกรณ์ระดับสูง แน่นอนว่าข้อจำกัดของมันก็มีอยู่มาก ทั้งในด้านพลังยิงที่ไม่สามารถต่อกรกับรถถังสมัยใหม่ เกราะที่ไม่เพียงพอระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้าสมัยและปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ในสภาพอากาศร้อนจัด อย่างไรก็ตามมันยังคงเป็นรถถังที่มีประโยชน์ในหลายสนามรบ เพราะมีจำนวนมากใช้งานง่ายและต้นทุนต่ำ จากมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ Type 69II ถือเป็นแบบอย่างขององค์การพัฒนาทางทหารภายใต้ข้อจำกัดทางการเมืองและเทคโนโลยี จีนสามารถผลิตรถถังที่ใช้งานได้จริงและส่งออกได้สำเร็จโดยไม่ต้องพึ่งพาชาติอื่นมากนัก นี่แสดงถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมจีน และตอบสนองความต้องการของตลาดโลกในยุคสงครามเย็นและหลังสงครามเย็นได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันยังมีบางประเทศที่เก็บ Type 69II ไว้ใช้งานในบทบาทสำรองหรืองานสนับสนุน โดยสรุปรถถังหลัก Type 69-II ของจีนอาจไม่ใช่สุดยอดแห่งยุทโธปกรณ์ แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีน และช่วยผลักดันให้หลายประเทศพัฒนากองกำลังยานเกราะของตนเอง รถถังรุ่นนี้เป็นสะพานเชื่อมจากยุคขององค์การลอกแบบมาสู่การพัฒนาด้วยตนเอง และเป็นสัญลักษณ์ของยุคเปลี่ยนผ่านในด้านเทคโนโลยีการทหารของจีน เรื่องราวของ Type 69-II ไม่ได้มีเพียงเรื่องเกราะหรือกระสุน แต่มันคือเรื่องขององค์การปรับตัวความอดทนและการมุ่งหน้าสู่การพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีทางทหารอย่างแท้จริง